คิดดูสิครับ เราสร้างแบรนด์ร้านอาหารขึ้นมากับมือจนมันโด่งดังมากๆ แล้วก็ขายบริษัทไปได้เงินมาหลายสิบล้าน แต่แล้ววันดีคืนดีเรากลับไปฟ้องบริษัทเดิมเพื่อจะเอาชื่อนั้นกลับคืนมา ฟังดูเหมือนพล็อตหนังใช่ไหมครับ แต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับแบรนด์ Pan Pan ครับ แล้วมันก็กลายเป็นมหากาพย์การต่อสู้ทางกฎหมายที่แบบโอ้โห ซับซ้อนแล้วก็ดุเดือดสุดๆไปเลย คำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือ มันทำได้จริงเหรอ ที่เราจะขายบริษัทที่ปั้นมากับมือไปแล้ว แล้ววันหนึ่งก็เดินกลับไปฟ้อง บอกว่าจะเอาชื่อแบรนด์คืน ซึ่งในจุดนี้แหละครับ คือปมขัดแย้งที่ใหญ่ที่สุดที่ลากทุกฝ่ายไปสู้กันในศาล การต่อสู้ครั้งนี้มันมีคู่กรณีสองฝั่งครับ ฝั่งแรกก็คือผู้ก่อตั้งชาวอิตาลีที่ยืนกรานเลยว่าชื่อ Pan Pan เนี่ยเป็นของเขาส่วนตัวนะ ส่วนอีกฝั่งก็คือบริษัทที่เขาเคยร่วมสร้างมานั่นแหละครับ ซึ่งบริษัทก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ ชื่อนี้มันเป็นทรัพย์สินของบริษัทมาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วเดิมพันมันสูงมากนะครับ เพราะไม่ใช่แค่ฟ้องกันไปมาธรรมดา แต่มีการฟ้องกลับเรียกค่าเสียหายกันถึง สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว แล้วเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเริ่มมาจากตรงไหนกัน จากคนที่เคยเป็นหุ้นส่วนกันร่วมสร้างกันมา อะไรที่ทำให้กลายมาเป็นคู่ขัดแย้งกันในชั้นศาลได้ เราต้องมาย้อนดูกันหน่อยครับ เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ ผู้ก่อตั้งเริ่มทำร้านขึ้นมา แล้วอีก สอง ปีต่อมา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ บริษัทก็ได้ไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า แต่จุดเปลี่ยนที่มันกลายเป็นเหมือนระเบิดเวลาของเรื่องนี้เลยนะ เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ คือเครื่องหมายการค้าดันหมดอายุลง แล้วก็ไม่มีใครไปต่อทะเบียนด้วย เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้ก่อตั้งก็ขายหุ้นทั้งหมดแล้วก็ลาออกไป แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นครับ เพราะปีต่อมาทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างไปยื่นขอจดทะเบียนชื่อ Pan Pan เหมือนกันเป๊ะเลย และนี่คือตัวเลขที่ผู้ก่อตั้งได้รับจากการขายหุ้นทั้งหมดของเขาครับ สี่สิบสองล้านห้าร้อยพันบาท โอ้โห ตัวเลขนี้แหละครับที่ทำให้เรื่องมันยุ่งขึ้นไปอีก เพราะมันเกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่า ในเมื่อได้เงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ไปแล้วทำไมถึงยังกลับมาอ้างสิทธิ์ในชื่อแบรนด์นี้อีกล่ะ เอาละ ทีนี้เรามาลงลึกกันที่ประเด็นทางกฎหมายเลยดีกว่าครับ ตรงนี้แหละคือหัวใจของเรื่องเลย มันเป็นการสู้กันด้วยเรื่องเล่าของแต่ละฝั่งล้วนๆเลย ว่าตกลงแล้วใครกันแน่คือเจ้าของตัวจริง ในมุมของผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาเล่าเรื่องแบบนี้ครับ เขาบอกว่าเขาคือคนคิดชื่อ Pan Pan ขึ้นมา แล้วการที่บริษัทได้ใช้ชื่อนี้ มันเป็นแค่การอนุญาตให้ใช้เฉยๆนะ ไม่เคยมีการโอนกรรมสิทธิ์หรือขายสิทธิ์ในชื่อนี้ให้บริษัทเลยแม้แต่น้อย แต่ทางฝั่งบริษัทนี่สวนกลับทันควันเลยครับ พวกเขาบอกว่าไม่ใช่ การจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าครั้งแรกสุดนู่นน่ะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะทำในนามบริษัทนะ เพราะฉะนั้นชื่อนี้มันก็ต้องเป็นทรัพย์สินของบริษัทมาตั้งแต่ต้นแล้วสิ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง และตรงนี้แหละครับที่เรื่องมันพีคขึ้นไปอีก ผู้ก่อตั้งอ้างว่า ตอนที่ขายหุ้นไปแล้วเนี่ย มันมีการตกลงกันด้วยวาจานะ ว่าเขายังยอมให้บริษัทใช้ชื่อ Pan Pan ต่อไปได้ แต่มีเงื่อนไขสำคัญมากๆ คือ ห้ามเอาไปจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้าเด็ดขาด เพราะตัวเขาเองก็ยังใช้ชื่อนี้กับร้านอาหารอีกแห่งของเขาที่พัทยาอยู่เหมือนกัน แน่นอนครับว่าทางบริษัทปฏิเสธเสียงแข็งเลย บอกว่าไม่เคยมี ไม่เคยมีข้อตกลงปากเปล่าอะไรแบบนั้นทั้งสิ้น การซื้อขายหุ้นก็คือจบ คือแยกทาง ไม่มีเงื่อนไขลับๆอะไรทั้งนั้น กลายเป็นว่าพูดกันคนละเรื่องไปเลยครับ หนังคนละม้วนชัด พอมาดูเทียบกันแบบนี้จะเห็นเลยว่า โอ้โห มันขัดกันทุกเม็ดจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ใครเป็นคนคิดชื่อทำไมเครื่องหมายการค้าเดิมถึงหมดอายุ ตอนขายหุ้นนี่มันรวมอะไรบ้าง ไปจนถึงเรื่องข้อตกลงปากเปล่าที่ว่ามีหรือไม่มีกันแน่ แล้วแบบเนี้ยศาลจะว่ายังไงล่ะครับ สุดท้ายครับ เรื่องก็ไปถึงจุดที่ต้องตัดสินกันจริง ๆ คดีนี้สู้กันยาวนานจนไปถึงศาลสูงสุดของประเทศเลยนะครับ นั่นก็คือศาลฎีกา ซึ่งจะเป็นคนชี้ขาดเรื่องนี้ ศาลท่านก็ไล่ดูทีละประเด็นเลยครับ เริ่มจากต้นตอของชื่อเลย แล้วก็มาชั่งน้ำหนักคำให้การของทั้งสองฝ่าย ศาลเห็นว่าคำให้การของผู้ก่อตั้งเนี่ยมันดูสอดคล้องและน่าเชื่อถือมากกว่า แล้วที่สำคัญคือมีหลักฐานด้วยว่าผู้ก่อตั้งใช้ชื่อนี้กับร้านที่พัทยามาตลอด โดยที่บริษัทก็ไม่เคยไปคัดค้านอะไรเลย ศาลก็เลยตัดสินออกมาครับว่า ผู้ก่อตั้งเป็นผู้มีสิทธิ์ดีกว่าในชื่อ Pan Pan ซึ่งคำว่าสิทธิ์ดีกว่าเนี่ยมันก็หมายความว่าพอเอาสิทธิ์ของทั้งสองคนมาเทียบกันแล้ว สิทธิ์ของผู้ก่อตั้งมีน้ำหนักมากกว่านั่นเองครับ โอ้โห ถึงตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าผู้ก่อตั้งชนะใสๆเลยใช่ไหมครับ ในเมื่อศาลสูงสุดของประเทศยืนยันแล้วว่าเขามีสิทธิ์ในชื่อแบรนด์นี้ดีกว่าบริษัท ฟังดูเหมือนเป็นตอนจบที่ happy ending เลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ การชนะเรื่องสิทธิ์เนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่ตอนจบของเรื่องทั้งหมดนะคำถามที่สำคัญมากๆก็คือ สุดท้ายแล้ว เขาได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้านั้นจริง ๆ หรือเปล่า และนี่แหละครับคือจุดหักมุมของเรื่องนี้เลย เพราะตอนจบเนี่ยโอ้โห มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลยครับ คำตอบก็คือไม่ครับ ไม่ได้จด เพราะว่าคำขอจดทะเบียนที่เขายื่นไปเนี่ย มันกลายเป็นโมฆะคือไม่มีผลทางกฎหมายอีกต่อไปแล้ว แล้วทำไมล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นคำตอบมันอยู่ในศัพท์กฎหมายคำนี้ครับคำสั่งทางปกครองที่เป็นที่สุด คือให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันเหมือนเป็นประตูที่พอปิดแล้วเนี่ยมันล็อกตายเลย เมื่อกรมทรัพย์สินทางปัญญามีคำสั่งอะไรออกมา แล้วเราไม่ยื่นอุทธรณ์คัดค้านภายในเวลาที่เขากำหนดเป๊ะๆประตูบานนั้นก็จะปิดแล้วก็ถูกล็อกทันทีคำสั่งนั้นจะถือเป็นที่สิ้นสุด ซึ่งแม้แต่ศาลก็ไม่มีกุญแจมาไขประตูที่ล็อกตายไปแล้วบานนั้นได้ครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าความผิดพลาดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ ตอนแรกเลยนะ กรมมดันไปอนุมัติคำขอของผู้ก่อตั้งโดยผิดพลาด แต่พอตรวจเจอทีหลังว่า เฮ้ย บริษัทยื่นเข้ามาก่อนนี่นา กรมมก็เลยมีคำสั่งเพิกถอนการอนุมัตินั้น แล้วก็แจ้งให้ผู้ก่อตั้งทราบ โดยให้เวลาอุทธรณ์สิบห้า วัน แต่ปรากฏว่าไม่มีการยื่นอุทธรณ์ใด ๆ เกิดขึ้นใน สิบห้า วันนั้น พอครบกำหนดปุ๊บจบเลยครับคำสั่งเพิกถอนนั้นกลายเป็นที่สุดคำขอของผู้ก่อตั้งก็เลยกลายเป็นอากาศธาตุไปเลย สิ้นผลโดยสมบูรณ์
นี่คือจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินได้ว่าผู้ก่อตั้งมีสิทธิ์ในชื่อนี้ดีกว่า อันนี้เรื่องจริง แต่ศาลไม่มีอำนาจไปชุบชีวิตคำขอจดทะเบียนที่มันตายไปแล้วในทางกฎหมายได้ครับ มันเหมือนกับว่าชนะในเชิงหลักการ แต่แพ้ในทางปฏิบัตินั่นเอง
เรื่องนี้ให้บทเรียนราคาแพงกับเราหลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลย ข้อตกลงปากเปล่าในทางธุรกิจเนี่ยเสี่ยงสุดๆ สอง คือการมีสิทธิ์ในแบรนด์กับการได้ทะเบียนเครื่องหมายการค้ามาครอบครอง มันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะ และที่สำคัญที่สุด เส้นตายของหน่วยงานราชการเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก ห้ามพลาดเด็ดขาด สุดท้ายแล้วผู้ก่อตั้งชนะในเรื่องสิทธิ์ก็จริง แต่สงครามยังไม่จบครับ ถ้าเขาอยากได้เครื่องหมายการค้า ก็ต้องไปเริ่มกระบวนการยื่นคำขอใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้น เรื่องราวของ Pan Pan ก็เลยทิ้งคำถามใหญ่ๆไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในโลกของธุรกิจและกฎหมายเนี่ย ถ้าเราเชื่อว่าอะไรเป็นของเราจริงๆ แค่ความเชื่อหรือเรื่องเล่ามันพอหรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วเราต้องทำทุกอย่างตามกติกาเพื่อพิสูจน์และรักษาสิทธินั้นไว้ให้ได้ บทเรียนครั้งนี้มันแพงจริงๆครับ